สวัสดีค่ะ หญิง KPB นะคะ วันนี้หญิงขอต้อนรับเข้าสู่ KPB Friday Talk นะคะ เวลาที่ไทยเนี่ยเป็นเวลา 2 ทุ่มที่อเมริกาก็คือ 9 โมงเช้านะคะ วันนี้นะคะหญิงไม่ได้มาคนเดียวนะคะ หญิงไปขอคิวนะคะ แขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งที่ผู้นี้นะคะที่จะได้กรีนการ์ดในอนาคตนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวขอต้อนรับคุณเบลเลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่หญิง
สวัสดีค่ะ คุณเบลเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ เบลเอง <laughs> สบายดีค่ะเสียงแหบนิดหน่อยนะคะช่วงนี้ ขอโทษด้วย
ชัดเจนชัดเจนอ่าฮะ
ชัดเจนเนาะโอเคค่ะ
อ่าฮะ ที่เมืองไทยก็ ค่ำแล้วเนาะ
ตอนนี้ใช่2 ทุ่มแล้วค่ะพี่หญิง ที่นู่นเพิ่งเช้าเลยใช่ไหมคะ9 โมง
9 โมงเช้าค่ะ เห็นหน้าสด
สดใสเลย
ยังสดใส <laughs> เพิ่งตื่นนะคะ
<laughs> สดใส
แล้วก็สดใสแต่งหน้าแต่งตาทำงานนะคะ วันนี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ผ่านมาทั้งวันแล้วค่ะวันนี้ <laughs> ผ่านมาทั้งวัน
นะคะ เบลแนะนำตัวหน่อยดีกว่าว่าเบลเป็นใครนะคะ
ค่ะ แนะนำตัวนะคะชื่อเบลนะคะคือตอนนี้เบลยื่นวีซ่า EB3 ไปเมื่อปีที่แล้วค่ะตอนนี้อยู่ใน
ค่ะ
process อยู่ ค่ะ กำลังรอที่จะได้กรีนการ์ดอยู่ในอนาคตค่ะ
อ่าฮะ เป็นเกียรติมากเลยนะเนี่ยที่แบบว่าเดี๋ยวเข้ามาได้เบลได้คิวเบลนะคะเพื่อจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าเอ๊ะทำไมเบล
<laughs> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถึงมาเลือก โปรแกรมตัวนี้คะทำไมถึงรู้จัก EB3 Unskill ตัวนี้คะ
ค่ะเบลต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า เริ่มแรกเลยอ่ะคือเรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะย้ายประเทศเนาะคือเริ่มแรกเลยอ่ะไม่ได้มองแค่อเมริกาเป็นที่แรกเราเบลบ้านครอบครัวเบลอ่ะเบลมีลูกกับสามีเนาะเราก็คุยกันว่าเฮ้ยเราอยากจะย้าย
ค่ะ
เราก็มองไว้สาม choice ก็คือแคนาดาออสเตรเลียแล้วก็อเมริกาเป็นสาม choice ที่เรามองไว้ตอนแรก
อื ม
แล้วเราก็เริ่มศึกษาว่าเออมันมีหนทางไหนบ้างที่เราจะได้แบบว่าได้ PR ของประเทศนั้นเนาะแบบได้ย้ายไปถาวรเงี้ยค่ะพี่หญิงแล้วเราก็เริ่มศึกษาจากออสเตรเลียกับแคนาดาก่อน แล้วเราก็มองแล้วว่าเออมันค่อนข้างยากหนทางที่จะไปถึงการได้อยู่ถาวรอ่ะมันค่อนข้างยากค่ะเบลก็เริ่มตัด choice ไปทีละ choice ทีละ choice จนสุดท้ายเหลืออเมริกาที่เดียวที่เข้ารอบ
เหรอ
เป็นประเทศที่เข้ารอบค่ะ หลังจากนั้นก็เลยศึกษาเกี่ยวกับวีซ่าที่มันจะพาเราไปสู่กรีนการ์ดอะค่ะตอนแรกเลยอะเบลก็ยังไม่รู้จัก
ค่ะ
EB3 ค่ะไม่รู้เลย
อืม
เบลจะไปรู้จักพวกวีซ่าทำงานมากกว่าพวก H1 H1B H2B อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นพวกวีซ่านักลงทุนซึ่งพอเบลแบบหาข้อมูล
อืม
แล้วอะเบลรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์เบลทั้งสองอันเลยเพราะว่ามันไม่ได้พาครอบครัวเราไปจนถึงกรีนการ์ดอะค่ะพี่หญิง
โอ้โห
เออเราระหว่างทางที่เราใช่ค่ะ
แปลว่า อืม กว่าที่เบลจะมาเจอ EB3 ได้ใช่เบลศึกษามาหลายตัวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ระหว่างทางที่เบลหาข้อมูล ใช่ใช่ เยอะมากพูดเลยว่าเยอะมากกว่าจะมาเจอ EB3 คือศึกษา หลายประเทศด้วยแล้วก็ศึกษาหลายตัววีซ่าด้วยค่ะ เราก่อนหน้านี้เบลก็ยังไม่รู้จัก
อืม
EB3 เบลก็เลยอ่ะงั้นเราลองหนทางที่ง่ายที่สุดก็คือกรีนการ์ดลอตโต้เนาะเบลก็ยื่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าปีที่สองเข้าปีที่สาม
ค่ะ
คือเราก็ยังไม่มีดวงสักทีอะไรอย่างเงี้ย เออเบลก็เลยพอปีที่สามเราไม่ได้ลอตโต้อีกเบลก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หนทางของเราแล้วคือเราจะไปพึ่งเสี่ยงดวงอย่างเดียวอ่ะมันคงไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่า ค่ะ
เบลก็เลยเริ่มหาแล้วว่าการขอกรีนการ์ดมีวิธีไหนบ้างนอกจากแบบแต่งงานหรือมีญาติที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบลก็เลยอ่ะมาเจอว่ามันมีเฮ้ยมันมี
อืม
employment base เนาะ เราก็เลยเริ่มศึกษาเลยค่ะพี่หญิงว่า EB 1-5มันตรงอันไหนที่มันตรงกับตัวเบลนะคะใช่แล้วก็มาจบที่
ว้าว
EB 3ค่ะ
อันนี้ คือผู้รู้จริงเนาะ
<laughs> มาจบที่ EB 3ในที่สุดใช่ค่ะก็คือหาข้อมูลมาประมาณปีน่าจะประมาณปีหนึ่งได้ค่ะหลังจากนั้นก็เลยก็เริ่มศึกษาแล้วว่ามีเอเจนซี่ไหนบ้างที่แบบว่าให้เราติดต่อแล้วยื่น
อืม อ่า
EB3 ผ่านใช่ค่ะ
อือหือแล้วทำไมถึงเลือกทำกับ
อืม
KPB คะไหนเล่าให้ฟังหน่อย
<chuckles>
<laughs> อยากรู้
KPB คือตอนแรกเลยอะที่หาเรื่องเอเจนซี่เนาะเบลก็บังเอิญมากเลยไปเจอรุ่นพี่ที่โรงเรียนตอนมปลายคือแบบเบลจบมานานมากแล้วอะแล้วมันบังเอิญมากที่จะได้มาคุยกับพี่คนนี้พอดีแล้วเขาก็ยื่น
ค่ะ อือหือ
EB3 เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
มันก็เป็นความแบบเฮ้ย มีคนรู้จักที่ยื่นมีคนไทยคนรู้จักที่ยื่นอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มหาข้อมูลจากพี่คนนี้ใช่ค่ะซึ่งเขาก็ไม่ได้ยื่นกับ
อือหือ
KPB ด้วยนะเหมือนตอนนั้นเขายื่นไปก่อนหน้าเบลแล้วเขายังไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
KPB นะคะ
อือหือ
เบลก็เลยหาข้อมูลจากเขาเนี่ยแหละแล้วเบลก็เอาจริงๆตอนเรายื่นอะเราเปรียบเทียบประมาณแบบ3เอเจนซี่เลยพี่หญิง
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าเพราะเบลอยากรู้คือเบลเป็นคนชอบหาข้อมูลด้วยแล้วก็อยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงทำไมราคามันถึงไม่เหมือนกันหรือว่างานมันแตกต่างกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ ค่ะ
พอเราเอาสามอันมาเปรียบเทียบอะเราก็รู้สึกว่า KPB มันเข้ากับเบลที่สุด อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ มันเป็นความแบบไว้ใจมั้งแบบว่าพอเราได้คุยสื่อสารกับคนไทยด้วยกันเนาะคือถ้าเป็นเอเจนซี่อื่นแล้วเบลก็ต้องแบบอีเมลส่งไปหาเขากว่าเขาจะตอบอะไรเงี้ยมันค่อนข้างลำบากในการสื่อสารใช่ค่ะ
อา อะฮะ ใช่ อา ใช่
อันเนี้ยก็เป็นเหตุผลหลักเลยที่เบลเลือก KPB ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้ว EB3 น่ะสามารถสมัครแบบโดยตรงได้เนาะแต่ว่าคนไทยเนี่ย
ค่ะ
อีกหลายกลุ่มหลายคนที่ไม่รู้จักวีซาตัวนี้นะ
ใช่ใช่ใช่แล้วพอเราไม่รู้จักเราไม่มั่นใจแล้วเราต้องไปคุยกับคนต่างชาติซึ่งมันคนละภาษากับเรามันก็ยิ่งแบบเอ๊ะมันจริงไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมันมีเอเจนซี่ที่แบบมันมีคนไทยไว้ให้ปรึกษาเงี้ยค่ะคือเบ
ไม่รู้จัก อืม อา ค่ะ
ลเริ่มเข้าไปคุยกับ KPB แล้วเบลก็ได้คุยกับพี่เกดกับพี่ตี้ค่ะเป็นสองคนแรกที่เบลคุยด้วย
ค่ะ อา
แล้วพอคุยแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเออแบบว่าพี่เขาก็ให้คำปรึกษาดีด้วยค่ะเราก็เลยเริ่ม
อือฮึ อือฮึ
เบลว่ามันต้องเริ่มจากความไว้ใจเนาะถ้าเราจะเลือกยื่นกับเอเจนซี่ไหนอะมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่า KPB ของเราเนี่ยมีทีมงานเนาะในการที่แบบว่าแล้วมีหลายช่องทางในการที่ติดต่อแล้วก็มีทีมงานในการดูแล process ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะอืม
แล้วตอนนี้process ของเบลถึงไหนแล้วคะ
ของเบลอ่ะจะเล่าก่อนว่าตอนที่เบลยื่นเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ยังไงบ้างเนี่ย อืม
ตอนเดือนพฤษภาคมคือ หลังจากที่เบลแบบเช็คลอตโต้แล้วมันแบบตุ๊กอีกแล้ว <laughs> ก็เลยเบลก็เลยยื่นเลยตัดสินใจใช่ตัดสินใจว่าไม่ละฉันไม่รอลอตโต้ละฉันแบบว่าน่าจะไม่มีดวงทางด้านนั้นละเบลก็สมัครเลยในเดือนพฤษภาคมเลยค่ะปีที่แล้วแต่ตอนที่เบลยื่นอ่ะ
อ่า หลังลอตโต้เลยใช่เปล่า อืม ค่ะ อืม
มันมีงานให้เบลเลือกสองงานเองพี่หญิงมันจะเป็นงานที่ Stoughton Trailer เนาะเป็นโรงงานประกอบรถเทรลเลอร์กับอีกอันนึงอ่ะ
อา ค่ะ
เป็นร้านอาหารโดยจำชื่อร้านไม่ได้แต่ว่ามันเป็นร้านอยู่ที่ฟลอริดาค่ะพี่
อา ค่ะ
เออเบลก็เลย
อะฮะ
ใจเบลอะใจเบลกับแฟนเบลอะไปฟลอริดาแล้ว <laughs> เพราะเราอะไม่ชอบอากาศหนาวเราคิดว่าถ้าเราไปอยู่ฟลอริดาเราน่าจะแบบโอเคกับเรากว่าอะไรเงี้ย
อา ใช่ อะฮะ
ไปก็ไปฟลอริดา90%แล้วค่ะแล้วพอดีเบลก็ปรึกษาพี่ตี้ด้วยแล้วก็ปรึกษาเพื่อนที่ยื่นไปแล้วรุ่นพี่อะค่ะ
อา
ก็บอกว่าเฮ้ยเบล
ค่ะ
เบลอย่าดูแค่ location นะ ให้ดูความมั่นคงของบริษัทสปอนเซอร์ด้วยอันนั้นน่ะมันเป็นสิ่งสำคัญสุดเลยเพราะว่าระหว่างทางที่เรารอ4
อืม
ปีอะคือเราต้องมั่นใจว่าบริษัทเขาจะต้อง รอเรา เข้าทำงานเงี้ยค่ะคือเขาจะไม่ยกเลิกระหว่างทางอะไรเงี้ยเบลก็เลยกลับมาคิดแล้วก็เปรียบเทียบกันเนาะระหว่างตำแหน่งงานสองที่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยสุดท้ายตัดสินใจเลือก
ค่ะ อะฮะ
Stoughton Taylor
อืม
ค่ะก็ยอมไปอยู่เมืองหนาวๆสักปีหนึ่ง
ค่ะ อ่าฮะแต่ว่า Southern Trailer เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะอ่าฮะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็
ตอนคือเราก็ไม่เคยรู้จักค่ะพี่หญิงแต่พอไป search ข้อมูลโอ้โหมันเป็นบริษัทแบบ
ค่ะ ไปเสิร์ชข้อมูล อืม
ใหญ่เป็นอันดับสี่ของอเมริกาเลยค่ะในที่เกี่ยวกับรถ
ค่ะ
semi-trailer อะค่ะ
ใช่
ก็เลยยิ่งมั่นใจว่าเออเราไปตรงนั้นมันน่าจะมั่นคงมากกว่า
อือฮึแล้วสวัสดิการของเขาเนาะแล้วก็ชั่วโมงในการ
งานอื่น ใช่ค่ะ
อือฮึเป็นยังไงตอบโจทย์ไหม
ใช่ใช่ใช่ rate เขาก็ตอบโจทย์ค่ะเพราะว่าค่าครองชีพของที่วิสคอนซินมันไม่สูงมากเนาะถ้าเทียบกับรัฐอื่นนะคะ
อือฮึ
ในขณะที่ Southern Trailer เขาก็ให้ค่าจ้างแบบค่อนข้างเยอะชั่วโมงละ18เหรียญค่ะพี่หญิง
อือฮึแล้วใครเป็นผู้สมัครหลักคะ
อืมเบลก็เลยตัดสินใจเลือก
เบลหรือสามี
<chuckles> ใช่อันเนี้ยคนที่แบบคุยกับเบลอะจะงงมากว่าอ้าว คือเบลเป็นผู้สมัครหลัก
อ่าฮะ
แล้วสามีกับลูกชายเป็นผู้ติดตามค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วตอนนี้
คือด้วยเหตุผลที่ว่า
เออ
ค่ะด้วยเหตุผลที่ว่าแฟนเบลอ่ะเขาเหมือนอยากจะทำงานสายเดิมที่เขาทำอยู่ตอนนี้ค่ะเบลก็เลยเป็นผู้เสียสละ
อื ม
<chuckles> เป็นผู้เสียสละไปติดสัญญางานแทนแฟนเงี้ยค่ะเพราะว่าผู้ติดตามอ่ะเขาจะได้ทำงาน
อ่าฮะ
อื่นเลยตอนที่เขาเข้าไปอืมแต่
ใช่ผู้ติดตามเนี่ยก็จะได้กรีนการ์ดนะคะแล้วก็ลูกก็ได้ด้วยตอนนี้ลูกเบลอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้น้อง9 ขวบค่ะ
อ่าฮะอีกประมาณ3
อยู่ปสี่แล้วค่ะ
ปีเนาะ
ก็คือเบล plan เอาไว้ใช่คือบ้านเบล
4 ปี
plan เอาไว้ว่ามหนึ่งประมาณมหนึ่งอะค่ะก็จะให้ไปพอดีใช่
อืม
มันเหมือนแบบมันก็ค่อนข้างลงตัวพี่หญิงเพราะว่าเราไม่ได้รีบอยากไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วหมายถึงว่าตอนนี้เราก็ยังทำงานทำธุรกิจที่ไทยอยู่เนาะ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบการวางแผนระยะยาวให้ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเพราะเบลอะใจจริงอะแต่ตั้งแต่แรกเลยคืออยากพาลูกไปเรียนที่นั่นอยู่แล้ว
อื
แล้วพอเรามาคิดกันกับสามีว่าเฮ้ยเราจะต้อง
ม
ให้ลูกไปคนเดียวแล้วเราอยู่ที่ไทยมันก็ดูน่าเป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าอ้าวแล้วทำไมเราไม่ไปด้วยเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ไปหาโอกาสใหม่ๆให้ลูกแล้วก็ให้กับทุกๆคนในครอบครัวด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ นะคะ
ค่ะ
มีหลายครอบครัวเหมือนเบลนะคือบางทีแบบคิดอนาคต
อืม ใช่ไหมคะ
ที่จะย้ายประเทศเนี่ยบางทีถึงไม่ได้คิดถึงตัวเองหรอกแต่คิดว่าลูกย้ายมาอนาคตเขาจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เด็กเนี่ย เมื่อย้ายมาที่นี่แล้วเนี่ยมันมีโอกาสมากเลยนะมันมีโอกาสคือ
อืม
จบเรียนฟรีเนี่ยจนถึง high school แล้วเด็กเนี่ยถ้าเรียนเก่งๆเนี่ยเขาก็จะมี
ค่ะ
scholarship เยอะมากให้ไป college ได้
อืม
นะคะอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากแล้วเบลเลือกมาที่เนี่ยเพื่อลูกใช่ปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> เราอีกอย่างหนึ่งลูกเบลเขาชอบว่ายน้ำพี่หญิงเขาอยากเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเบลก็เลยรู้สึกว่าอ๋ออเมริกาก็ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะเขาก็สนับสนุนเรื่องการเล่นกีฬา
ค่ะ ค่ะ ว้าว เออ
ด้วย
ใช
ใช่ค่ะอืมก็เลย
่ ถ้าเนี่ย scholarship เยอะมากอือหือ
รู้สึกว่ามันลงตัว นักกีฬาก็มี scholarship ใช่ไหมคะ
ใช่นะคะเล่นกีฬา
อืม
high school นี่แหละเขาก็จะมีcollege นะคะ แบบมาดูตัวเลยถ้าใครเก่งๆเนี่ยก็อาจจะได้
อื ม
college ฟรีนะคะ อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
<chuckles>
แล้ว process ของเบลตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ process ถึงไหนแล้ว
process ของเบลเบลจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าตอนที่เบลยื่นไปอะค่ะมันโชคดีมากก็คือว่าพอเบลสมัครไปปุ๊บอะ
อือฮึ
พอวันผ่านไปวันรุ่งขึ้นน่ะเบลได้อีเมลตอบกลับจากสปอนเซอร์เลยว่าเป็นว่าแบบ approve เราเข้าตำแหน่งงานคือมันเร็วทุกอย่างมันเร็วมากพี่
ว้าว ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เบลมีจะมีภาพให้ทีมงานช่วย insert ภาพที่หนึ่งหน่อยนะคะจะเป็นภาพอีเมล
อ่า
ใช่ค่ะ
อ้าวค่ะ
อันเนี้ยค่ะจะเป็นอีเมลตอบกลับมาว่าเออคุณได้รับ approve แล้วจากสปอนเซอร์แล้วก็มีรายชื่อของเบลอยู่ท้ายสุดนะคะล่างสุดเลย
ค่ะ อืมที่สีเหลืองๆไว้อ่าล่างสุด
ใช่ เออ ใช่ อันเนี้ยก็คือตกใจมากเพราะว่ายื่นไปวันเดียวแล้วเขาก็ได้
<chuckles>
approve เลยค่ะอืมก็คือ process ของที่นี่ค่อนข้างเร็วมากพี่หญิงค่ะ
อืมค่ะ
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะ ออฟฟิศMCC USA กับ KPB เนาะเขาก็จะไฟล์เอกสารให้เราแล้วเบลก็จะได้รับอีเมลอีกอันนึงเป็นเหมือนแบบเลข
ค่ะ
case number อะค่ะ แล้วก็สามารถเอาไปเช็คได้เป็นอันเป็นที่โชว์ในหน้านะคะ
อ่า
ก็จะเห็นเป็น priority date ของเบลเบลได้ priority date วันที่ 24 มิถุนายนปี 2024 ค่ะอืมก็ผ่านมาประมาณปีหนึ่งพอดีเป๊ะเลย
อือหือ เห็นไหมทุกอย่างละเอียดมีสามารถ
ค่ะ
tracking ได้หมดสามารถดูข้อมูลได้
ใช่คือเบลรู้สึกว่ามันโอเคตรงนี้ด้วยค่ะเพราะเมื่อกี้เบลเล่าไปแล้วเนาะว่าก่อนหน้าที่เบลจะมุ่งมาที่อเมริกาเบลหาของออสเตรเลียกับแคนาดาไว้แล้ว
อ่าฮะ อืม ค่ะ
คือสองอันนั้นอ่ะเขาไม่ได้มีให้ track อย่างนี้อะค่ะพี่หญิงแล้วกฎ immigration เขาก็เปลี่ยนบ่อยแบบทุกปี อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามาทางอเมริกามันชัดเจนกว่าอะค่ะในเรื่องของแบบขั้นตอน
อื ม ใช่แล้วต้อง
อืม
KPB เนี่ยก็คือเราให้ลูกค้า track ด้วยและทางเราทางทีมงานก็ track มีข้อมูลลูกค้าให้หมดเลยนะ อ่าฮะช่วยหมด
อืมค่ะ
คือลูกค้าบางคนก็อาจจะไม่ได้หาข้อมูลเยอะเหมือนเบลเนาะบางคนก็อาจจะแบบ
ใช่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 ส่วนใหญ่
ต้องการความช่วยเหลือ ใช
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ที่เขาแบบไม่ได้ชอบหาข้อมูลเยอะๆเบลว่าของเบลน่าจะเป็นคนส่วนน้อยที่ชอบหาข้อมูล
่ ค่ะ ค่ะ ใช่
คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบหาเท่าไหร่ก็จะมีมันดีตรงที่มีทีมงานคอยช่วยค่ะช่วยเตือนว่า
ค่ะ
เลขเคสนี้นะเช็คที่เว็บนี้นะอย่างเงี้ยค่ะจะมีคนช่วยบอกเราอยู่ตลอด
ใช่ เราได้ปุ๊บเราก็กระติ้งไปหาลูกค้าด้วยแต่จริงๆลูกค้าก็สามารถ
อืม อืม
แล้วนะคะ ว้าว
ค่ะ
ดีมากเลย
อืม
ดีใจอ่ะดีใจอ่ะว่าเอออันนี้มันเป็นโอกาสหนึ่งของคนไทยเนาะอ่าฮะ
<chuckles> อืม
ที่จะได้มาใช่
ใช่เพราะคนไทยรู้จักเบลว่ารู้จักน้อยยังน้อยอยู่นะคะแต่พอมี KPB แล้วก็คือเหมือ่นคนไทยเริ่มรู้จักเยอะขึ้นแล้วตอนนี้อืม
ใช เมื่อปีที่แล้วอ่ะเอาเลยนะรุ่นเบลน่ะรู้จักน้อยแต่พี่ว่าผ่านปีแล้วตอนเนี้ยรู้จักเยอะมากนะคะเพราะว่าเคส
ค่ะ เออตอนนี้
ของเราก็ไปเปิดตลาดแล้วก็ให้
ใช่
รู้จักโปรแกรมให้ความรู้โปรแกรมตัวนี้มากขึ้นนะคะเออน่าจะมีการมากขึ้น
ใช่ค่ะพี่หญิงเพราะว่าก่อนหน้านี้คนจะคิดว่าเอ๊ะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าคือมันมีจริงไหมอย่างเงี้ยแต่ตั้งแต่ KPB ไปออกงานกับกระทรวงอวอะค่ะมันก็ทำให้คนเชื่อถือมากขึ้นว่าแบบเฮ้ยมันมีอยู่จริงมันไม่ได้เป็นแบบเรื่องโกหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมดีมากเลยค่ะ
ค่ะ อื ม
อืม
แล้วตอนนี้ทาง KPB เขามีการ track ไทม์ไลน์ให้ด้วยใช่ไหมคะว่า มัน
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่เบลขอว่าเพราะอันเนี้ยค่ะจะเป็นทีมงานของ
ช่วงเวลา
KPB ส่งมาให้เบลว่าทำให้เราดูว่า process ของเราอะไปถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วซึ่งเบลรู้ว่ามันดีมากคือมันมองปุ๊บแล้วมันเห็นภาพเลยว่าเอ้ยเรารอไปถึง step ไหนแล้วเงี้ยค่ะแล้ว next step ของเราคือเอกสารอะไรมันชัดเจนดีค่ะ อืม
อืมตอนนี้เนาะ
เนี้ยเบลว่าเป็นข้อดีเลยของการแบบยื่นผ่านเอเจนซี่เพราะว่าเบลอะ เบลชอบหาข้อมูลเนาะเบลแล้วเบลก็ได้คุยกับหลายคนที่เขายื่นผ่านทนายเองแล้วเหมือนเวลาติดต่อทนายอะติดต่อยากแล้วก็ เวลาจะ consult อะไรก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมันเหมือนเป็นค่าใช้จ่ายบานปลายอะค่ะพี่หญิง
ค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยโปรแกรมเนี้ยพอจ่ายแล้วเนี่ยเราไม่ได้เก็บอะไรลูกค้าเพิ่มเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
<chuckles> เออใช่
จะมีแค่ค่าเอกสารที่ต้องจ่ายหน่วยงานเนาะแต่ว่า
ใช่อันนั้นต้องจ่ายอยู่แล้ว
อย่างอื่นค่าทนายก็คือรวมไปหมดแล้วเบลซึ่งเบลว่าดี
รวมหมดแล้วนะคะ ค่า USC
อืม
เท่านั้นที่ทุกคนจะต้องจ่ายเพิ่มเข้ามาอือหือนะคะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเห็นไหมมันเป็นอันตอนนี้ก็คือ1 2 3 4ตอนนี้ อาจจะมองไม่ค่อย่
ใช
ของเบลเนี่ยอยู่ในช่องที่4ต่อไปก็คือจะเป็น LC approve แล้วก็ต่อไปจะเป็นขั้นที่2คือแบบ
อืม
มันเป็นขั้นตอนที่แบบเราทำให้กับลูกค้าทุกคนแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
สามารถแท็กได้หมดเลยนี้เลย
คือทุกคนต้องขั้นตอนเดียวกันหมดหมดแหละอยู่แล้วใช่ค่ะ
ใช่ คือเรารับลูกค้ามา
แล้วของเบลขั้น ค่ะ
ใช่เรารับลูกค้าเข้ามาเราไม่แบบว่า
อืม
ดูแลหรือว่าจบงานเราดูแลตั้งแต่แรกจน process สุดท้ายจนกว่าคุณจะเข้ามานะคะอันนี้
อืม ค่ะ อันเนี้ยเป็นข้อดีมากๆเลยค่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบไว้ใจวางใจแบบว่าเออมีคนช่วยตามเอกสารเราอยู่ตลอดเงี้ยค่ะอืม
อืม อ่า ถ้าถามนิดนึงการเตรียมตัวตอนนี้อีกประมาณ3ปีเนาะกว่าเบลจะเข้ามา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้างรู้สึกตื่นเต้นไหมว่าจะเข้ามาอเมริกาเตรียมตัวตัวเองเตรียมตัวลูกยังไงบ้างไหนแชร์
ตื่น ตอนที่ยื่นไปปีที่แล้วตื่นเต้นมากหาข้อมูลไว้ครบหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
อืม
ถามเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกว่านี่จะไปแล้วเหรอบอกเปล่าอีก4 ปี แต่เราเตรียมไว้ครบแล้วก็คือแผนไว้คร่าวๆค่ะพี่หญิงว่าเราจะไปอยู่ที่เมืองไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คืองานที่เบลเลือกอ่ะมันอยู่ในเมืองสตอตันเนาะแต่ว่าบ้านเบลอ่ะตัดสินใจว่าจะไปอยู่ในเมดิสันแทน
อืม
ด้วยเหตุผลว่าโรงเรียนลูกอะไรเงี้ยค่ะมันสะดวกกว่าเรตติ้งโรงเรียนก็ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะไปอยู่ในเมดิสันแล้วก็ค่อยเดินทางมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะน่าจะ
อา
ตอบโจทย์บ้านเบลที่สุดอืม
ถ้ามีรถ Madison เดินทางไป Stoughton ก็ไม่ไกลเท่าไรนะ อะฮะ
ค่ะ
ไม่ไกลเท่าไร
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะแบบเจอจากเมเนอร์ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ใช่ ครึ่งชั่วโมง คนอเมริกันอยู่ที่เนี่ยเวลาเดินทางไปทำงานอะเขาก็เดินทางกันขับรถกันประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะถนน
อืม
ทางเนี่ยสะดวกนะคะแล้วเราสามารถกะเวลาได้
ไม่ไม่มีรถติดใช่ไหมคะ
อาจจะมีบ้างบางครั้งเป็นแบบว่าช่วง
ไม่มีรถติด อ๋อ ค่ะ
last hour อาจจะเป็นช่วงโรงเรียนช่วงไปทำงานหรือช่วงเย็นนะคะอาจจะมีบ้างต้องดูว่าอยู่เมืองไหนนะคะแต่เบลอะเดินทางทุกวันอะเบลสามารถกะเวลาได้
อืม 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 อืม
นะคะในอเมริกาเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแบบ
อืม ค่ะ
ไปกี่ กิโลไปกี่ไมล์ no คุณเดินทางไปทำงานฉันไป15นาที ฉันไป20
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ส่วนมากจะบอกเป็นนาทีกันนะคะคือสามารถกะเวลากัน
อืม อืมอืมอืม
อะฮะ
อืมไม่ไม่เหมือนไทยที่แบบแจ็คพอตแจ็คพอตโดนแบบว่ารถติด
ใช่
<laughs> ก็จะ กลายเป็น 1 ชั่วโมง
<chuckles> ก็ต้องดูว่าอยู่โซนไหนเนาะอยู่โซนไหนแต่ที่อเมริกาเนี่ยเวลานั่นน่ะจริงๆเราสามารถกะเวลาได้หมดเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
โรงเรียนที่เบล เลือกให้ลูกอยู่โซนนั้นน่ะก็เป็นโรงเรียนที่แบบเกรดหรือว่าโซนค่อนข้างดี
ค่ะ
นะคะ
อืมค่ะ
นะคะแล้วคิดว่ามาอยู่ที่นั่นสักปีหนึ่งแล้วมองรัฐอื่นไว้อีกไหมย้ายไปไหนต่อ
อืม ค่ะ เบลมองเอาไว้ว่าจะย้ายไปชิคาโกค่ะเพราะว่ารัฐนี้มันก็อยู่ไม่ไกลจากชิคาโกด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ อือฮึใช่
อืม
เวลามาจริงๆแล้วเรามาทำสัญญามาทำงานกับเขาเนี่ยแค่ปีเดียว นะคะแค่ปีเดียวแล้วเราก็สามารถ
ค่ะอืม
planning ได้ว่าเราอะจะไปรัฐไหนต่อ นะคะ
อืมค่ะ
อ๋อเราสามารถ plan ต่อได้เลยหรือถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วเรารู้สึกว่างานเนี้ยตอบโจทย์เงินดี
อืมค่ะ
เราสามารถอยู่กับเขาต่อได้นะ
อ่าต่อสัญญาได้ใช่ไหมคะ
อา ใช
เบล่ก็มีคิดไว้นะคะว่าถ้าเกิดทุกอย่างมันลงตัวแล้วอย่างเช่นโรงเรียนลูกลงตัวทุกอย่างงานของสามีงานของเบลลงตัวก็น่าอาจจะแบบอยู่ต่อไปสักพักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องไปดูนะตอนนั้นอีกทีอืม
ต้องดูณตอนนั้นใช่ไหมเพราะว่าเมือง
ใช่ค่ะ
นั่น
อืม
น่าอยู่ที่พี่นีน่ากับพี่เกดที่พาไปทัวร์นะน่าอยู่มากเลยนะ
อ่าใช่ใช่เราได้ดูอยู่ค่ะคือดูคนแบบ
แล้ว
friendly มากเลยที่นั่น
ใช่มีกิจกรรมให้ทำเยอะนะคะแล้วก็ถ้า
ค่ะ
อนาคตเนี่ยช่วงที่เบลมาน่าจะมีคนไทยกลุ่มหนึ่งเลยแหละที่จะเข้ามาช่วงนั้น
ใช่เบลก็ว่าเบลน่าจะเป็นรุ่นแรก
รุ่นแรกๆรุ่นแรกๆเลย
ก็มีใช่ค่ะรุ่นแรกที่เป็นคนไทย ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านั้นน่าจะเป็นคนชาติอื่นเยอะเนาะ
เดี๋ยว
พี่หญิง
ก็
คนที่ได้เข้าไปด้วย EB-3 น่าจะเป็นแบบคนเวียดนามเยอะไหมคะจากที่เบลแบบหาหามา
ตอนนี้นะจะบอกว่าเป็นล็อตที่คนเวียดนามเข้ามาแถวแถวบ้านพี่นะเลย
ใช่ อืม อืม
พี่ก็งงเอ้ยมาได้ไงช่วงนี้เด็ก high school แบบเป็นเวียดนามเยอะมาก อาจารย์
อืม
ช่วงนี้เด็กมาเยอะก็
อืม
เจอเด็กคนหนึ่งเขาก็ครอบครัวเขาก็มาด้วย EB3 Unskilled เหมือนกันเป็นเวียดนาม
อืม
นะคะ
ค่ะอืม
เขาก็บอกว่า ช่วงนี้เข้ามาเยอะแล้วเพื่อนพี่เนี่ย ไปทำเล็บเขาก็บอกเขาทำด้วย
ค่ะ
EB3 Unskilled มาเป็นคนเวียดนาม
อืมค่ะเบลว่าคนไทยรู้จักช้าไปหน่อยนึง
เยอะ ใช่คนเวียดนามที่เป็นเพื่อนเนี่ย
เนาะเพราะว่ามันมีนานมากแล้ว
เขาบอกเขารู้จักมานานแล้วอันนี้เพื่อนบอกนะ
ค่ะอืม
เพื่อนบอกนะคะ
อืม
แล้วก็คนไทยเนี่ยเพิ่งจะรู้จักวีซ่าตัวนี้นะคะจริงๆมันมีมานานแล้วเบลมันมีมานานแล้ว
ค่ะ อืม
นะคะ
ใช่ค่ะอืม
แล้วก็ถ้าเบลมารุ่นแรกๆเบลไม่ต้องกลัวพวกพี่อยู่ที่นี่
ค่ะ
<laughs> พวกพี่อยู่ที่นี่ให้คำปรึกษา
สบายใจเลย
ใช่
สบายใจเลยเพราะว่าพวกพี่KPB อยู่ที่นั่นกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ co-founder อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะคะแต่เราก็มีทีมงาน
อืม
เมืองไทยด้วยเนาะอ่าฮะมาที่นี่แล้วเนี่ยพวกพี่ใช้ชีวิตที่นี่กันเกือบ20
ค่ะ
ปีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องโรง
อืม
ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำเนินชีวิตพวกพี่เป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะคะไม่ต้อง
อืมค่ะดีตรงนี้ค่ะพี่หญิง ดีมากเลย
<laughs> นะคะเดี๋ยวการใช้ชีวิตจริงๆเลยนะคะไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ยมาจบงานจบอือฮึ
<laughs> เพราะว่า ค่ะ เพราะว่าข้อมูลบางอย่างอะเราหาในอินเทอร์เน็ตหรือว่าถาม ChatGPT มันก็ไม่ได้คำตอบที่มันแบบ ที่มันถูกต้องทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ
อืมถ้าถามคนที่มีประสบการณ์อยู่ที่นั่นแล้วแบบ20 ปีอย่างเงี้ยเบลว่ามันได้ข้อมูลที่มันช่วยเหลือเราได้มากกว่า
แล้วเบลมีลูกเบลถามพี่ได้
ค่ะ ใช่ ใช่
<laughs> เบลถามพี่ได้นะคะในเรื่องของอะไรอย่างมีพี่ตี้พี่แองจี้พี่นีน่าพี่เกดพี่หญิงก็อยู่ที่นี่กันเพราะฉะนั้นทุกคนก็มี
ใช่ค่ะ อืม
ของแต่ละคนที่ต่างกันสามารถสอบถามได้นะคะโอ้วันนี้เดี๋ยวยังไง เวลาก็เริ่มจะคุยไปเพลินมากเลยนะ <laughs> จะ 25 นาทีแล้ว
เพลินมากแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวเองจะหมดเวลาแล้ว
อ่าฮะเบลมีอะไรจะแบบฝากเพื่อนๆไว้ไหมคะ
ค่ะ อืม ก็คือตอนนี้ค่ะเบลทำกลุ่ม Facebook กลุ่มขึ้นมานะคะเบลอะช่วยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ EB3 เอาไว้เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่เบลหาข้อมูลอะเบลเข้าใจดีว่าคนที่กำลังอยากทำแล้วกำลังงมหาข้อมูลอยู่อะมันค่อนข้างยากเบลก็เลยรวมทุกอย่างไว้ใน Facebook กลุ่มเลยค่ะชื่อกลุ่มว่าโยกย้ายไปอเมริกาด้วยวีซ่า
อืม
EB3 นะคะเข้าไปดูข้อมูลในนั้นได้กดเข้าไปตรงไกด์หรือว่าเมนูคู่มืออะค่ะมันจะมี
อืม
ทั้งหมดเลยแล้วมั่นใจมากว่าทุกคนอ่านแล้วต้องเข้าใจ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากจะยื่น
อ่า
EB3 บ้างก็ทักมาหาเบลได้เลยค่ะหรือทักไปหาพี่หญิงก็ได้ค่ะอืม
อ่า เนาะ
ค่ะ
ได้แล้วตอนนี้มีช่องทางแบบให้ติดต่อแล้วก็ให้ศึกษาเยอะมากนะคะเดี๋ยวส่งท้ายตอนนี้เดี๋ยวพี่ขออัปเดตงานนิดนึงนะว่าตอนนี้
ใช่
EB3 KPB ของเราเนี่ยก็ยังมีงานหลายหลายงานอยู่นะคะอันนี้จะเป็นงาน Chick-fil-A เนาะ Chick-fil-A นี้เป็นบริษัท เป็นบริษัทที่ฟาสต์ฟู้ดที่ดีมากๆเข้ายากมากนะคะตอนนี้มี Chick-fil-A อยู่ แล้วก็จะมีงาน Ocean Air นะคะที่ฟลอริดานะคะงานนี้ก็น่าสนใจมากนะคะต้องสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษนิดนึง นะคะมี2ตำแหน่ง แล้วก็มีงานเซนซัสนะคะเป็นบริษัทที่ผลิตสารเคมีนะคะบริษัทนี้ก็น่าสนใจมากนะคะให้ค่าตอบแทนสูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีงาน Subway นะคะ location ก็จะเป็นที่แคนซัสนะคะยังมีอยู่นะคะแล้วก็จะเป็นที่ฮาวายนะคะจะปิดวันที่ 25 June นี้แล้วนะคะแล้วก็จะมีที่แอตแลนตาด้วยนะคะจอร์เจียใกล้ๆบ้านพี่หญิงนะคะห่าง 5 ชั่วโมง ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของเรานะคะจาก 23,900 เหลือราคาแค่ 20,000 นะคะ ผ่อนจ่าย 5 งวดนะคะ ตอนนี้ได้รับความสนใจมากนะคะ ราคานี้จะบอกว่าคุ้มมากๆนะคะ
ใช่จะบอกว่าตอนเบลยื่นปีที่แล้วก็คือ23,900พี่หญิง
23,900
ใช่ตอนนี้ลดลงมาถ้าใครสนใจนี่คือแบบมันคุ้มคุ้มมากลดไปเยอะ
ใช่
มากจริงๆ
ลดไปเกือบ
อืม
พันเหรียญนะคะสองเอ้ยสองใช่ใช่นะคะมันคุ้มมากๆแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ได้ทำไปประมาณ1ปีแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
<chuckles> 1ปี
ใช่ใช่ไม่เป็นไรค่ะเราได้เริ่มก่อนแล้ว
อ่าฮะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะได้กินการ์ดก่อนคนอื่น
อือฮึโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอฝากช่องทางติดต่อของ
ขอบคุณค่ะ
KPB หน่อยนะคะถ้าสามารถติดต่อนะคะ KPB ได้จาก Facebook Instagram นะคะแล้วก็ เว็บไซต์นะคะมีคำถามอะไรก็ส่งคำถามมาที่ Line Official ได้นะคะหรือสามารถไปดูวิดีโอได้ที่ YouTube ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะ ยังไงวันนี้พี่ต้องขอขอบคุณเบลมากนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะให้กับพวกพี่วันนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
กับหลายๆคนนะคะได้ความรู้มากนะคะ แล้วก็จะทำให้ทุกคนมั่นใจขึ้นว่าวีซ่าตัวนี้มีจริงนะคะมีผู้สมัครจริงนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นโอกาสหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มี American Dream นะคะสำหรับคนที่คิดที่จะทำมีอนาคตให้ลูกนะคะ โอเค วันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ พี่หญิงสวัสดีค่ะ